เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับเจอกันในช่วงยามเย็นวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนับถอยหลังที่เราจะได้ไปร่วมให้กำลังใจนะครับสามสิบเอ็ดตุลาคม ซึ่งคำพูดของยายชูที่ป้าแตนได้พูดถึงว่า เราจะทำอะไรก็ตาม ก็ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจทำด้วยความรักความจริงใจ ซึ่งก็จะได้อะไรหลายๆอย่างกลับมา ทำให้เรารู้สึก ถึงความภูมิใจและดีใจ ซึ่งเป็นคำพูดของป้าแตน ก็เป็นช่วงที่มีความสุข ที่ได้เล่าถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น จะเห็นได้ว่าแม้ยามทุกข์สุข ป้าแตนก็จะได้นำคำสอนของคุณยายเอามาเป็นพลังบวก เป็นแนวคิดในการดำเนินชีวิต เมื่อหวนถึงอดีตภาพแห่งความทรงจำ เราย้อนรอย ไปเมื่อหลายปีก่อน จะเห็นหลานตัวน้อยที่เดินทางไปวัด กับยายชูเป็นกิจวัตร ซึ่งคุณยาย ได้สอนหลานคนนี้ ได้หล่อหลอมทั้งความรู้สึก ด้วยความรักความเมตตา คุณยายชูได้ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้หลานตัวน้อยนี้ได้เจริญงอกงาม ในจิตใจของหลานตั้งแต่วัยเยาว์ ซึ่ง เป็นคำสอนของคุณยายที่พร่ำสอนหลาน นะก็เปรียบเหมือนคำกลอนบทหนึ่งของอาจารย์อรวรรณนะ ที่ท่านได้ถ่ายทอดเป็นบทกวีที่ว่า เกิดเป็นคนมีธรรมศาสนา เพื่อนำพากิเลสคลุมให้หลุดพ้น จิตไฟต่ำ อร็ดอร่อย ควรห้ามตน ต้องอดทนเอาชนะความหลงไหล ผู้มีคุณเราต้องกตัญญูพ่อแม่ครูอาจารย์ญาติผู้ใหญ่ สงบเสงี่ยมเจียมตัวต้องเข้าใจ คนรักใคร่เมตตากรุณา รู้อดทนอดกลั้นสติมี คิดท่วนทีก่อนทำการงานก้าวหน้า ให้ภาคเพียรเรียนรู้ในวิชา พัฒนาชีวิตตนคนครอบครัว กิริยาอาการควรระวังอย่าเผลอพลั้ง พลาดผิดคิดเมามัว มีดื้อดึง เอาเปรียบเห็นแก่ตัว รู้ดีชั่วอ่อนน้อมงามกริยา ต้องรู้จักรักในถิ่นกำเนิด ช่วยชูเชิดส่งเสริมพัฒนา เสียสละทุนทรัพย์และเวลาสร้างคุณค่าชุมชน ต้นก้าวไกล ก็ จวบจนถึงเวลาที่ผ่านไปนะครับหลานของ คุณยายชู ก็ได้เติบโตมาแล้วก็มีครอบครัว ตามสมควรแก่อัตภาพนะแล้วก็ใช้ชีวิต แบบปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปนะ ไม่ว่าจะเป็น ได้ไปทำงานรับจ้าง เป็นสาวโรงงานในต่างถิ่นแล้วก็ได้กลับมา ในพื้นที่บ้านเกิดนะ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆไม่มีใครคาดคิดนะที่เกิดขึ้นในชุมชน ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนวิถีชีวิตของครอบครัวของหลานยายชู นะณวันนั้นนะ ซึ่ง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ได้ นำคำสอนมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ซึ่งเป็นคำสอนที่ให้กำลังใจ ได้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคที่ได้เจอมารอบด้าน ซึ่งทำให้หลานยายชูคนนี้เนี่ยเป็นคนแกร่ง มีภูมิต้านทานทุกปัญหาที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป การเดินหน้าไปข้างหน้าเพื่อที่จะ หลุดพ้น เรื่องราวพันธนาการ เพื่อที่จะกอบกู้ศักดิ์ศรีของครอบครัว ในท่ามกลางพลังพี่น้อง ที่บอกว่าเป็น เอฟ ซี นะ ที่เรียกว่า เอฟ ซี ที พี แล้วก็ยูทูบเบอร์นะที่ ยังยืนหยัดอยู่เคียงข้างมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งพลัง เอฟ ซี ที่เข้าใจความรู้สึกของป้าแตน ความสุขก็มีหลายแบบและความสุขที่เกิดขึ้นกับป้าแตนเนี่ย ก็คือความปิติยินดีในการ ที่ได้ทำความดีต่อผู้อื่นด้วยความบริสุทธิ์ใจ รักษาความสุขนี้ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเองในการเดินหน้าทำความดีด้วยจิตใจ ที่มีแต่ความรักและความหวังดี สิ่งดีกำลังตอบแทนป้า ถึงแม้ไม่ใช่คนที่ป้าทำดีด้วย แต่ก็เป็นสิ่งดี อย่างอื่นแค่นี้ก็มีความสุข มีลูกเนี่ยก็มีความสุขมันเป็นความสุขที่หาสิ่งที่ เปรียบไม่ได้ ซึ่งท่านนี้บอกว่าเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้ว แม่สุนะก็ได้ ให้แม่ออฟพ่อนิ่มขอพรให้ลูกสาวที่สมัครงานให้ได้งาน ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์บริษัทได้เรียกสัมภาษณ์ ลูกสาวแม่สุก็ได้งานแล้วก็มีเงินเดือนสูงด้วย ทุกวันนี้แม่สุก็เลยกราบขอบพระคุณ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชทุกครั้ง ที่ได้ดูคลิปที่ยูทูบเบอร์ได้มีการถ่ายทอดองค์ปู่ แม่สุเชื่อบารมีของท่านมีอยู่จริงสักวันแม่สุ จะได้ไปกราบองค์ปู่ด้วยตนเอง ก็นี่ก็เป็น ความเชื่อนะครับของพี่น้อง เอฟ ซี โดยคุณแม่สุที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราว ท่านนี้ที่บอกว่าสอบได้ที่หนึ่งนะ ก็ว่ายากแล้วนะแต่การจะครองที่หนึ่งนะไว้ให้ยาวนาน มันเป็นยากยิ่งกว่านะ ซึ่ง น้องไม่ต้องซีเรียสว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดหรือไม่เพียงแต่พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าทำไม่ได้ก็ให้ถือว่าทำดีที่สุด ได้แค่นั้นก็ภูมิใจแล้ว ซึ่งสิ่งที่ทำได้จากการพยายามน้องจะได้มีกำลังใจและไม่ท้อ ซึ่งมาถึงวันนี้ ยินดีปลื้มใจกับลุงพลป้าแตน นี่ก็เป็นบทความของป้าชิปนะที่ได้ ฝากคอมเมนต์นะบอกว่าป้าชิปนี่เฝ้าสวดมนต์ภาวนามาตั้งแต่เกิดเรื่องในช่วงแรกๆนะ ซึ่งป้าชิปบอกว่าขอให้ชีวิตลุงป้าได้รวยขึ้น ป้าชิปทำมาตลอดสามปีกว่าๆ ก็ดีใจด้วยจริงๆซึ่งป้าชิปบอกว่าป้าป้าชิปไม่มีลูก จึงอยากเห็นน้องทั้งสองนั่นก็คือลุงพลป้าแตน ได้ นั่นก็คือน้องมนน้องโอมนะนี่ก็หมายถึงน้องมนน้องโอมนะน้องทั้งสองเนี่ยจะได้มีอนาคตที่ดีเพราะเชื่อมั่นว่า ลุงพลไม่ผิดนะ สุดท้ายมาถึงวันนี้ดีใจด้วยจริงๆนะก็ทำดีต่อไปลุงพลป้าแตน ซึ่งเทวดาเป็นใจ ฟ้าเปิดให้ทุกคนนะมีช่วงหนึ่งที่ป้าแตนพูดถึงนางรำ ในขณะที่ฝนตกหนักในช่วงนั้นแต่หลังจากที่กำหนดการที่นางรำจะได้รำปรากฏว่าฝนหยุดนะแล้วก็ท้องฟ้าสว่างสดใสนะ ก็ถือว่าเทวดาท่านเป็นใจแล้วก็เปิดฟ้าให้ทุกคนได้รำแบบสวยงาม มันไม่มีบารมีไม่เกิดนะลุงพลป้าแตนสู้ๆนะ และท่านนี้นะครับที่บอกว่าสำหรับป้าคิดเนาะทุกคนเนี่ยทำดีแล้ว การแบ่งปันกันโน่นด้านโน่นด้านนี้เอาความดีเข้าเข้าสู้สักวันหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันจะชัดเจน มันจะได้ไม่หลงหรืออะไรให้คนอื่นเขาคิดว่า เราเป็นคนอย่างโน้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคนที่เขาคิดอยู่ก็ปล่อยให้เขาคิดไป เราทำความดีสักอย่าง เราทำดี เราก็ได้ดี ถ้าเราทำความชั่วจะได้ดีมันไม่มีในโลกนี้หรอก ยังไงก็สู้แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพ ทุกๆคนด้วย แล้วก็เป็นห่วงในเรื่องของ โรคภัยไม่ว่าจะเป็นโควิดเนี่ยมันยังวนเวียนอยู่นะ นี่คือ ความรู้สึกนะ แล้วก็ ความที่เป็นห่วงนะจากพี่น้อง เอฟ ซี และท่านนี้นะที่บอกว่าวาสนาดีมีพญา ปกปัก รักษาคุ้มครอง มีพญาราชสีห์บริวารห้อมล้อม ชีวิต ที่ติดมาก็คือวิบากกรรม เนี่ยที่ร่วมกันมาร่วมทำกันมาก็อีกนิดเดียวนะชีวิตก็จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี นี่คือหนึ่งเรื่องราวนะครับจากความรู้สึกของพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ได้ แสดงความคิดเห็นนะใน ข้อคอมเมนต์ต่างๆนะครับหลังจากที่ป้าแตนก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวและที่ เป็นไฮไลท์นั่นก็คือคำสอนของ คุณยายชูนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อตอนเด็กนี่ป้าแตนก็ได้อยู่กับคุณยายชูแล้วก็คุณยายก็ได้พร่ำสอนนะ หลานนะด้วยความรักความเมตตานะครับและทุกสิ่งทุกอย่างจะเห็นว่า แม้กระทั่งอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะป้าแตนก็ได้หวนคิดถึงคำสอนที่ คุณยายได้พร่ำสอนมา นี่คือคำสอนของยาย ฟังจาก ป้าแตนและท้ายสุดนะครับก็ฝากผลิตภัณฑ์ของ ที พี Skin นะทุกผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับก็ไปให้กำลังใจลุงพลป้าแตนครับ
คิดถึงคำพูดของยายป้าว่า จะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจและทำด้วยความความรักความจริงใจเนี่ยนะมันจะได้หลายๆอย่างนี่กลับมา ทำให้เรารู้สึก ภูมิใจทีหลังดีใจทีหลัง อะไรจะเกิดขึ้นให้ทำไปเถอะทำสิ่งดีๆทำไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมันมันจะกลับคืนมาให้เราแบบ แบบเนี้ยแบบเมื่อวานเนี้ยมันเป็นอะไรภาพที่มีความสุขมากๆ ก็เลยใส่เพลงแม่นอมลงไปนะตัวเองก็ดูหลายรอบนะคะทุกคนกว่าจะกว่าจะเอาลงนะอาจจะลงทีหลังเพื่อน คือป้าลงเฟซก่อนนะลงเฟซแล้วก็ลงในเพจนะคะอยากให้ทุกคนที่อยู่ในเฟซเนี่ยนะคะที่อาจจะยังไม่เคยว่า อาจจะไม่รู้ว่าลุงป้าหายไปไหนอะไรยังไงก็หลายๆคนก็ยังไม่รู้ก็เลยใส่ในเพจด้วยนะคะแล้วก็ลงในเฟซด้วยเฟซชัยพลวิภาแล้วก็ในเพจลุงพลป้าแตน ก็อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเรายังอยู่นะเรายังพัฒนาตรงนี้อยู่นะ ก็เป็นความรู้สึกนะอิ่มอกอิ่มใจนะคะทุกคน นะก็ เมื่อวานนี้คุณสมพรนะคะคุณสมพรชื่อเหมือนป้าเลยแต่ว่านามสกุลป้าจำไม่ได้แกขายที่ได้แกก็เลยบนนางรำหนึ่งร้อยท่านนะคะจริงๆวันนี้ก็มีเอ่อบนประทัดหนึ่งหมื่นนัดอยู่นะนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ จุดไหมเพราะว่าฝนเหมือนตกทั้งวันเลยนะคะ เมื่อเมื่อวานลำเสร็จกลางคืนมาก็ฝนตกนะคะทุกคนเช้ามาก็เนี่ยบรรยากาศแบบนี้เลยยังตกไม่หยุดนะคะยังตกไม่หยุด เอ่อ น้ำมนต์ก็โชคดีได้รับทุนนะคะนะจากพี่อ้อนะป้าเรียกพี่อ้อแต่ว่าให้น้ำมนต์ก็น้ำมนต์ก็ต้องเรียกป้าอ้อนะคะ เขาก็บอกแปลกใจเหมือนกันว่าแม่สอบได้ก็ได้ทุนด้วยเหรอแม่อะไรเงี้ยต้องต้องเขาต้องให้เขาเขาเขาให้ตังค์ด้วยเหรออะไรประมาณนี้เขาบอกแบบนี้นะ แม่ก็บอกว่าเอ่อ แม่แม่เพิ่นให้เป็นกำลังใจลูกหนูจะได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ต่อไปก็ เอ่อ จะได้ตั้งใจแบบนี้ตลอดไปนะคะแต่ไม่ได้ให้ลูกกดดันนะบอก ทำตามที่หนูทำได้หนูอยากพูดความรู้สึกหนูก็พูดออกไปเลยให้เขาพูดของเขาเองนะคะว่าเขาได้รับ ได้รับทุนแบบนี้ได้รับตังค์แบบนี้แล้วความรู้สึกของเขาเขาจะพูดออกมาลักษณะแบบไหน คืออยากดูว่าลูกอ่ะจะมีความกดดันไหมอะไรไหมจะมีความคิดอีกแบบนึงไหมแต่ก็ไม่มีเขาก็บอกว่าถ้าเขาได้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเรียนที่หนึ่งใช่ไหมล่ะเขาอาจจะมีโอกาสตกลงมาก็ได้นะแต่เขาก็บอกว่าเขาก็ยังจะใช้ความพยายามของเขาเนี่ยนะรักษาตรงนั้นไว้ เขาก็พูดไปธรรมดาธรรมชาติของเขา นะคะทุกคนก็ เป็นอะไรที่ ดีๆนะเมื่อวานนี้ก็ อยู่บ้าน
เสน สินรินทร์ สเตชั่น